กุญแจรถอยู่น้ำลุงอยู่ แต่เห็นโตบอก อันนั้นไม่ผมเลยนะ
บ่อยู่ทางหลังกระบะ ทางกระบะ ทางแพง
ลุงสิไปนะ
มัน ได้บ่ ไหปลานี่
บ่ได้
อ้าว มันบ่ถือปลามาเนี่ย
บ่
มัดจะลอย
สอง
สองร้อยอยู่ฝั่งสองร้อย นี่นะวันวันวันเยอะเที่ยวเลยคือได้สำ
โอ้ยสองน้
มันมี ทางลานเป็นอย่างไรเป็นอย่างไร
มีปลามีแต่ตุ่มมีแต่ลมมีแต่โคตร
มีที่โคน น้ำลึกบ่
ลึก
ลึกเติบ
ครับประมาณอยู่ช่วงนี้ก็ประมาณสองเมตร
โอ้
เรียกว่าคน
อันนี้ก็พวกจอกเนี้ยพวกพวกคุณนี่สิมันหลายเนาะ
เศษสมุนไพรหลาย
มันหลายแล้วมัน
สมุนไพรหลาย
มันบอกเขาเข้า
มันเลยบ่เข้าเข้า
ป้ามีความคิดแล้ว
ปลามันเลยดุดเลยเนาะมันรวมเนาะ อืม คนก็หลายเติบเลยเนาะ
หลายหลายหลายคน
ยาวสุดปัดเลยเนาะ
มันน้องขัดไปซ้านี่มัน มีบนวานน้องนี่มันเหงา
เขาบ่ได้เอาปลามาปล่อยในติ่ง
บ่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 
โอ้ยคือบ่เอาปลามามันมันน้ำมันรวดเนาะ
มีแต่ปลาเลี้ยงน้ำมันหลวดเขามา
น้ำมันรวดเข้ามา
ใช้ปลาธรรมชาติ
มาแต่บ้านไหนปลานี่
ผมมาติดจุภะ
โอ้
น้ำปลามาเลี้ยงมันก็ถือ มีป้ายสุกคนมันจันมาเลี้ยง
อืม
คนที่
ถ้ามีปลามาเลี้ยงมันก็จะ
เอออยู่มันเป็นโคโคโคมัน มีแต่ปลาธรรมชาติมัน น้อย
น้อย ปลาดูอะไรกินเบิด
โอ้ ดูปลาตองกายมีใหญ่ๆปะนี่เดี๋ยวผมเอาไปกินหมด
อืม
ตองกายตู้ เขานี่เลยสามลูกแล้วนี่
นั่นนะเท่านั้นนะ
นี่เขียวนี่ บ่เหลือดอกมีปลาตองกายปลาหน่อยมันไหลตีกินหมด
อืม
จังหน่อยก็นาคุณคุณ
ไอ้ที่มีอ้วนกว่านี้เนี่ยอยู่
ไหนบ่ได้
นี่บัก สะพานกับบ่ยานในห้างว่าสะพานเนี่ย
ครับนี่เอาแหใหม่เอาแหหมานมันนะครับ
ให้กินแบบนี้
แหเดียวไว้ไปก่อนนั่นนะมันประมาณครับวันนี้มันมาเอา บอกมันหมานครับ แหห่าง คนหลายเลยครับ ในที่ประมาณสิบสี่อะไรจังวันวานนะญาสุดปัด คนก็ได้ตัวใหญ่หลายตัวตืออยู่ครับปลากาย
เอาเป่าไว้เอาเสี่ยวอยู่ ได้ไฟสิบเป่า
น้ำก็ลึกเติบครับประมาณสองเมตรกว่า
นี่เปล่า ไปบ่สองใบหนึ่ง
ลงมาแต่เสาเลย
เอาแปดเส้นเลยได้บ่
เอาตัวนี้ใส่กัน
แต่ฟองดีเอานี่นะ
คนหลายเลยครับแน่นตึบเลยครับ มาแต่บ้านไหนนี่ หกกอง มัดจะร้อยจะร้อยสองร้อยให้ยกยกให้พวกมึงมึง โอ้ยเดี๋ยวพ่อปนหนึ่งละตัวนี้ไหม เขาวานแต่จักโมงเลยหกโมงเช้า สามโมงเช้านำเลย ปัจจุบันของกองน้องบัวบ้านเนาะ หลายเลยใหญ่เนาะคนเนาะ โอ้ยไม่ได้เสี้ยนเหียเท่านั้นเลยนะนี่ พุ่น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 อุ้มขึ้นเห็นบ่พุ่น พุ่นบอกไงเห็นบ่น่ะ ป้ากาย ให้มีทุนของได้ตัวใหญ่ ครับ นี่ขอฟังเนี่ยเพิ่นจะได้ปลากระแยงครับปลาขาวหน่อยปลากระแยงหลายดีครับ ย่างซุ่มซีซุ่มซีซุ่มหาบ่ได้เลยแม่นบ่ เหยียบเลยล่ะ เห็นบางท่านเพิ่นบอกอยู่ ครับนี่คือบรรยากาศกับหนองขวาว ดงแหลมตำบลแกครับ เพิ่นลงมาแต่สามโมงเช้าครับ พื้นที่ สิบสี่ไร่ครับยาวพุ่นแหละ เป็นป่าธรรมชาติครับ ป่าน้ำท่วมป่าน้ำมูลเฮาเนี่ยนะครับ ส่วนมากจะปลากายหลายครับปลากายพุ่นพุ่นผู้ใหญ่เนี่ยมันอุ้มขึ้นไว้บ่ปลากายใหญ่พุ่น ตัวแดงๆ มาเกือบ สามสี่ห้าโลพุ่นล่ะ
เอาแต่หัวหน้าใหญ่มัน